น่ารักเหมือนกันนะคะกับนะคะเรียกได้ว่าค่ะน้องกานต์มณีคุ้มนวลค่ะ แต่งงานกันเถอะนะคะชมพู่
สวัสดีค่ะน้องชมพู่ค่ะ
เสียงตบมือให้น้องชมพู่หน่อยค่ะ เย้
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาไกลๆจะทำยังไงดีนะ ให้เธอ ความใน ขอใหม่ค่ะ ขอใหม่ได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรนะคะให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วงนี้นะคะขอเสียงตบมือนะคะเป็นกำลังใจนิดนึงนะคะให้น้องชมพู่ค่ะ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่ใจ ทำตีลูเซอร์ซึมเมอยังเคย ที่เธออายน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ
เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อ
จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีแววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น
เชื่อเชื่อ
หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย ทำดีดูเซอร์เมื่อยังเคยที่เธออายน่ารำคาญ ทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
เชื่อเชื่อ
จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน แต่ก่อนก้องร้องขานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
การมณีรบกวนเชิญให้กรรมการครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับกรรมการเชิญนะครับนะฮะ
ครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เก่งนะเพลงนี้หนูร้องได้ดีนะครับจริงๆก็ไป ผิดพลาดบ้างเล็กน้อยในช่วงที่เที่ยวแรก ก็ไม่เป็นไรตรงนั้นเราเปิดโอกาสให้อยู่แล้วนั่นหนูนะทีนี้ เวลาร้องต้องพยายามอย่าตื่นเต้นครั้งแรกเราตื่นเต้นก็เลยทำให้ลืมเนื้อไปนิดนึง แต่พอเที่ยวสองเรามีความมั่นใจก็โอเคต่อไปเราตั้งมั่นตั้งใจว่าเราจะมาร้องปั๊บนี่เราไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องไปกลัวใครทั้งนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมขอให้โชคดีจ้ะ
ครับ เอาละครับขอบคุณมากค่ะไปพักผ่อนได้เลยกับคุณน้องขาต่อด้วยน้องเอมมี่
ขอบคุณค่ะ